หนังสือโบราณที่สามารถกวาดล้างผู้มีอำนาจในอาณาจักรกษัตริย์ได้ เสี่ยวเทียนใช้เป็นเก้าอี้นวด อ่านเพิ่มเติมแบบไม่เป็นทางการ ฝ่าบาทและทุกคนตกใจมาก สิ่งที่เขาทำต่อไปทำให้ระบบเจริญรุ่งเรือง ฉันคิดว่ามันน่าตื่นเต้นจริงๆ นายกรัฐมนตรีในห้องโถงใหญ่ต้องการสังหารชายคนนั้น นายกรัฐมนตรีจึงมอบหนังสือโบราณที่สืบทอดกันมาหลายล้านปีแก่ชายคนนั้น หนังสือโบราณสามารถทำลายล้างผู้ทรงอำนาจระดับ10ได้ จักรพรรดินีรู้สึกประหลาดใจมากและขอให้เสี่ยวเทียนอย่าเอาแต่ใจ แต่เสี่ยวเทียนเปิดหนังสือโดยตรง และกล่าวกับนายกรัฐมนตรีหลิว เขาขอบคุณนายกรัฐมนตรีล่วงหน้าที่มอบศิลาจิตวิญญาณให้เขา6 ล้านก้อน จากนั้นเขาก็ก้มหัวลงและอ่านหนังสือ ทุกคนจ้องมองเขาอย่างประหม่า เสี่ยวเทียนอ่านไปสักพักแล้วปิดหนังสือทันที สิ่งนี้ทำให้ซีอีโอตกใจโดยตรง ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นตกใจมากยิ่งขึ้น อุทานว่าเสี่ยวเทียนกำลังฆ่าตัวตาย เมื่อเปิดหนังสือโบราณแล้วจะต้องอ่านให้จบ ถ้าคุณปิดหนังสือกลางคันคุณจะต้องตายแน่นอน นายกรัฐมนตรีลุยโอเทียนพูดพร้อมกับหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่าของขวัญที่ฉันมอบให้เจ้าชายยังไม่ดีพอ โดยไม่คาดคิดเสี่ยวเทียนก็ดูอยากรู้อยากเห็น ถามนายกรัฐมนตรีว่าทำไมจึงพูดเช่นนี้ ลุยโอเทียนเงยหน้าขึ้นมองชายคนนั้นทันที มีความวุ่นวายในใจฉันมากยิ่งขึ้น ทุกคนในห้องโถงสับสนทันที ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยมาสักพักแล้ว ทำไมเจ้าชายถึงไม่ถูกฆ่า มันเหลือเชื่อมาก เซียวเทียนเจอรู้สึกว่าเหนื่อยเกินกว่าจะยืนดูเขาจึงกลับไปนั่งดู ผู้ชายกำลังนั่งสบายๆบนเก้าอี้เทชีบนแท่นหยก เปิดหนังสือโบราณอีกครั้งต่อหน้าต่อตาทุกคนอย่างหวาดกลัว หลังจากนั้นไม่นานเสี่ยวเทียนก็พบว่าทุกคนยังคงจ้องมองเขาอยู่ แค่บอกว่าประชุมยังไม่จบทำไมไม่ทำต่อล่ะ ในเวลานี้ซีรูอีอันมองไปที่เสี่ยวเทียนอย่างสงสัยและถาม เขารู้สึกไม่สบายใจบ้างไหม เซียวเทียนเจอกระพริบตาและกล่าวขอบคุณสำหรับความห่วงใยของคุณฝ่าบาท ฉันรับประกันว่าคุณจะได้รับของขวัญถ้าเขาสบายดี ทุกคนในห้องโถงใหญ่ยังคงสับสน มีเพียงแฟนๆสองคนของเสี่ยวเทียนเท่านั้นที่สบตากัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้านายเหมือนเจ้าชายได้ ยากรัฐมนตรีค่อยๆฟื้นตัว เป็นไปได้ไหมที่เสี่ยวเทียนเป็นคนธรรมดา ดังนั้นเขาจะไม่ได้รับผลกระทบจากหนังสือโบราณ ในเวลานี้เสี่ยวเทียนโน้มตัวไปข้างหน้า ดูเหมือนเขาจะเหนื่อยจากการอ่านหนังสือและอยากพักผ่อน จักรพรรดินีรู้สึกโล่งใจอย่างยิ่งเมื่อเห็นอาการของเสี่ยวเทียน ดูเหมือนว่าการเป็นคนธรรมดาที่ปราศจากการฝึกฝนจะมีประโยชน์ จากนั้นเขาก็มองนายกรัฐมนตรีหลิวอ้าวเทียนด้วยริมฝีปากหยัก ยิ้ม แต่ไม่มีใครรู้ว่าเสี่ยวเทียนกำลังเพลิดเพลินกับผลกระทบด้านพลังงานของหนังสือโบราณ รู้สึกชาและชาราวกับว่าคุณกำลังนวดให้เขา ชายคนนั้นถามวงเคด้วยความสับสนว่าหนังสือเล่มนี้มีไว้เพื่ออะไร ทำไมเทคนิคการนวดและความแข็งแรงถึงสมบูรณ์แบบ วงเคตอบว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่สืบทอดมาจากเทพเจ้าโบราณ มันใช้พลังงานมากพอที่จะกำจัดผู้แข็งแกร่งระดับที่10 การโจมตีร่างกายของคุณไม่ใช่เรื่องที่ต้องกลัวเพราะคุณแข็งแกร่งมาก เสี่ยวเทียนคิดว่าโลกนี้น่าสนใจนิดหน่อย มีเรื่องแบบนี้ฉันก็เลยขอให้วงเคแปลให้เขา ความเจริญรุ่งเรืองแจ้งว่าการแปลหนังสือโบราณต้องใช้แต้มงาน 3,000 แต้ม เสี่ยวเทียนสามารถรับคะแนนภารกิจได้ โดยทำภารกิจที่ออกโดยระบบให้สำเร็จ เสี่ยวเทียนถามว่าเขาจะแปลให้เขาโดยตรงได้ไหม วงเคตอบว่า ฉันขอโทษมาก ตามการตั้งค่าระบบ วงเคถูกขัดจังหวะโดยเสี่ยวเทียนก่อนที่เขาจะพูดจบ เขาบอกว่าถ้าคำพูดถูกปล่อยออกมาเขาจะรับผิดชอบต่อผลที่ตามมาถ้าเขาเขินอาย มันขึ้นอยู่กับคุณ หลังจากนั้นไม่นานข้อความแจ้งเตือนก็ดังขึ้นในใจของเสี่ยวเทียน ออกภารกิจแล้วอาจารย์จะนั่งบนเก้าอี้1 วินาที คุณสามารถได้รับคะแนนภารกิจ 999999999 คะแนน ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ที่ทำภารกิจสำเร็จ หนังสือโบราณกำลังถูกแปล เสี่ยวเทียนซึ่งนอนอยู่บนเก้าอี้ไท่ชียิ้ม ปัญหาได้รับการแก้ไขแล้วเตือนวงเคให้เรียนรู้ที่จะยืดหยุ่นในครั้งต่อไป ในระหว่างขั้นตอนการแปลเสี่ยวเทียนรู้สึกเบื่อมาก จนเขาเปิดและปิดหนังสือโบราณซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลุยโอที่อันที่อยู่ข้างๆโกรธมากจนหน้าซีดเผือด เสี่ยวเทียนแค่ตบหน้าเขาไม่ใช่เหรอ